ถ้ามันต้องไปทางไหนล่ะ นี่เข้านี่กันนะ
อันนี้เป็นร้านค้าพี่
ไอ้เหี้ยวะโอ้
อ๋อร้านค้านี่ไง
ไงกระบอน
นี่ 300อุ้ยนี่เพิ่มตีแรงนะเนี่ย
500โหเพิ่มกาม500ก็นี่ไงที่ถืออยู่เนี่ย
ระเบิดระเบิดซื้อยาด้วยซื้อยาด้วย
เออซื้อยาดีกว่า
เฮ้ยมีขนมปังด้วย
ฟังเข้าไป เอาครับซื้
เฮ้ยขนมปังว่ะ
อยา
ซื้อยาก่อนซื้อยาพอ
สองขวด
แล้วก็
ไป
3 ขวด4 ขวด5 ขวดพอแล้ว
ตัง หมด ไปดีกว่า
เดี๋ยว
เอา คุณปุ๊กคุณ
เฮ้ยอันนี้ดีแล้วโถดาบเลเซอร์เนี่ย ดับแรกเลยเราต้องหาก่อน
เนี่ยมันผมว่ามันมีลูกศรเนี่ยอันเนี้ยแหละแต่มันต้องใช้วุ้นแปลภาษา
ไม่ต้องวุ้นหรอกครับ เราต้องช่วยกันตบหรือว่าต้องแปลงร่างวะ
เออแปลงร่าง
เออเพราะว่าแปลงร่างปะ
นี่ไงเอานี่ลองจัดดิ
อ้าวแปลงหน่อย
เอาหน่อย
เออ
นี่ไง มาทีนี้ละมึง
เราได้ละ
เมื่อกี้ป้อใช่ไหมไอ้องค์ชาย โดนแน่องค์ชาย
เอาใช่ไหม
บอกใช่ไหม
นะครับ ไอ้องค์ชาย กระจอกเหรอวะกระจอกเกินนะ กระจอกไป
โอ้
ผมผิดมาแล้ว
ยี่กี่พายุทะลุฟ้าครับ โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว โอ้โห ไม่โตสิลูกกูโตกู
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยว
โตแล้วครับตังโอ้โห
อ๋อ เป็นลูกคอที่แบกกันไม่ได้จริง
เฮ้ย
เขาใช้ skill ล่ะจังหวะนี้
skill มา skill มา
เดี๋ยว support นะครับเดี๋ยว
skill มา
support นะ
skill มา skill มา
เอ๊ะ combo อะไร combo ใครวะเนี่ย
combo หนึ่งของพี่
เออเรื่อง combo ดิ
ไม่รู้เว้ยมั่วเว้ย
ครับผม
โอ้มันลุมไหมมันลุม
เอาซี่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 ล่าเอาซี่ล่า
เออพี่นนท์แล้วป้อมตำรวจตรงนู้นมันหายไปไหนพี่นนท์
พร้อมมา
เออ
ขอพังมาแล้วเดี๋ยวเขาทำไม่ คุยอะไรกันในนี้วะเนี่ย
โอ้ยขอ ได้ไหม
เฮ้ยเสียงอะไรโอ้
โอ้
โอ
โห
ย
้อะไรวะเนี่ย
โอ้โหดิจิตอลดีโอ้โหแล้วมึงจะวิ่ง
โอ้
ไปข้างหน้าสิ
ไป
อุ้ยอุ้ยล้ม700โดนไปโดนไป ไปต้องไปต้องไปนี่หลบทางนี้ไอ้หนุ่มไปไหนกันเฮ้ยทางนี้ เอา หายแล้วกินยามาแล้ว
เอากินไปแล้วมา
เอ
พี่หนึ่งสองฟ้
โอ้โห
อไปก่อนไปก่อน
า
ต้องไปพร้อมกันนะครับโอเค
โอ้
โอ
โหลุย
้ยโอ้ยกูตายแล้วมึงเนี่ย
โอ้ โอ้โห
หายแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยพักก่อนเลยกินยาก่อน
โอ้ยากระตือมาน้อยด้วย
ไม่ยากไม่ยากอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
เจอเอ้ยนี่ไงโอ้น่าจะตีตั้งนานละ
เหมือนเล่นเกม
โอเค
ตีกันตีกันมันตีไม่ได้ว่ะ
นนท์มังกรอ่ะ
เอาไม่ทันแล้วไม่ได้ดู
เร็วๆครับผมมาที่เด็ดนะครับ
เอ้าเดินเข้ามาสิโอ้โหยืนลอยด้วย โอเค
ไปกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เอ้ยมีอะไรอีกวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมาทางนี้มาอย่างนี้เฮ้ยอ๋อ
เราต้องเดินลงล่างมา ดีว่าเป็นลิฟต์
แม่เป็นจักรกล โอ้นี่ไงว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้
อ้าว
มันต้องออกมาจากแบบนี้เฮ้ยอย่าลงไปข้างล่างเด็ดขาดโอ้โหโดนระเบิด สลัดมันให้กระเด็น ไม่ลงไปเว้ยดื้อด้านจริงเลยกินยาดิ กินยานะครับเดี๋ยว
หมดแล้วครับยาเยอะ
ยาว่าได้เลยครับด่านเนี้ย
ต้องเหลือไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบวกกับบอสอีกนะ บอสก็น่าจะเป็นไอตัวนั้นแหละไอเจ้าชายนั่นแหละ
ตัวขโมยหินนะ ไก่ละ
เอาไม่ตาย ตายโอ้โหหนีแล้ว
โอเคแล้วก็
นอน ไม่ได้เลือดลดแล้ว
นี่เป็นแค่
ไม่ได้
ผมนี่โอ้
โอ้ ยตกใจ
ย
ได้นี่ครับ
มา
ครับทุกอย่างเร่งด่วน
ตบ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  คอมโบโคตรยาว
โอ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยพี่
มีอะไร
มีเลื่อยระวังนะ
ระวังเป็น skill โหด ปับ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 
หนึ่งบาทคุณก็เสร็จ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันยังไม่ตาย โอเค ไป
โอ้ยเฮ้ย
กองกอง โอ้ยอุ้ย
ไอ้แช่ให้แช่ให้เรื่อยๆมา
skill ไว้ skill ไว้ skill ไว้เลย skill ไว้เลยเฮ้ยมันจับมันจับ
อ๋อใครมีนกใครใช้เอ็งกิ้งเบิร์ดนะ
stun stun
เออใครใช้ Angry Bird อ่ะอ๋อนกมันอ๋อได้ไหมเนี่ย
stun นี่ไง นกมันนกมัน เฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ต้องแย่งกันหน่อยครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บรักใคร
ไอ้ จีบ
เฮ้ยผมเอาไอ้
เฮ้ยมังกรโอ้โหงาน
ไง
เอาแกะแกะแกะ
เกิดแล้ว
แกะแกะมา
โอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ได้เลยวะเนี่ย
โหนี่ไง
เยี่ยมครับบอสถึงบอสแล้วนะครับ แล้วจะตีมันยังไงวะเนี่ย
เลือดเราจะไม่มีสักหยดนะครับโอ้
โอ้โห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 อุ้ยอุ้ยอ๋อโอเคต้องอยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในนี้
โห
เดี๋ยว
อ๋อนี่ไงต้องตีตรงนี้พี่ไอ้ตรง
เอ้ยปั๊มให้หน่อย
อยู่ไหน
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ ลองดูมันมาล่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเดินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรแถวนี้
อ้าว ดับไวเลยล่ะ ขอแบบจัดหนักจัดเต็ม
อ๋อโอเคตีแท่น ตี
<laughs>
โอ้โหใครเอา
โอ้ยดูมันทำเล่นอย่างกัน
อ๋อตีได้พี่ตีได้
ตีเทียหนึ่งตีแท่นดีกว่านี่ตีแท่นมันเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยแรงอ่ะ
โอ้ร้อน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 ปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้โหเนี่ยแหละ
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าโอ้โหตายกันหมดเลยเหลือกูคนเดียว
ปั๊ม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  ทีละคนเร็วๆพี่นนท์ปั๊มก่อน
เดี๋ยวใจเย็นนิ่งไว้นิ่งไว้โอ้ยอุ้ยอุ้ย ล้ม ปั๊มทีละคน
เฮ้ย
ปั๊มนั่งปั๊มนั่ง
ปั๊มทีละคน
เอาแบบ
เอา
ตายถาวร
หายแล้ว ปั๊มได้เอา
โอ้30
กดแม่นนะ
อ๋อเนี่ยถ้ายิงมือมันจะกระเด็นไปพี่
อ๋อโอเคยิงไว้ยิงไว้ นี่ไงพี่ตีมันเอง
ตีไป
พัง
จะตายพี่
ต้องอยู่ข้างล่างมันนะครับ นี่พังอีกแล้วเอาละเว้ยเหลืออันเดียวเว้ยโอ้โห
โอ้ยระวังพี่
โคตรแรง นี่พังหมดแล้วเอาแล้วทีนี้มึงจะเอาอะไรมาเล่นกู ยอดเยี่ยม ตีได้ไหม
ได้พี่โอ้ยต้องตีตรงนี้
ยิงไว้ยิงไว้
เนี่ยตีมือมัน
มาอีกแล้วไอ้มือ ทำมันเล่นอะไรเนี่ยฮะ ไม่ใช่แมงมุมขยุบหลังคานะเว้ย
ไม่ต้องได้มากันเลย
มายิงอยู่เงี้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ระวังข้างหลัง
ระวังระวังมันปล่อยไฟ
โอ้ยโคตรบ้า
<laughs>
พี่นนท์จบได้
โอ้โหตายแล้วหรอวะ
พี่ใช่
อ้าวแล้วกูไปกดกินยางานเกิดแล้ว โอเค
เฮ้
โอ้ปืนไฟปืนไฟจำได้
หายแล้ว
แต่กินน้ำแข็งมา
ไม่ใช่ละน้ำแข็ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย21ได้อยู่พี่
เฮ้ยทางนู้น โคตรมั่วเลยครับ
ปีนี้มันจะตายเลย
ไอ้มือมาแล้วมือมันมาแล้ว
มือมันพังแล้ว
มาแล้ว
เอาเหรอ
เออมือพังแล้วแม่มาได้มันเนี่ย
นี่ไงมาอีกแล้ว
ไอ้ไฟโอ้ยน้ำแข็งนี่ว่าอุ้ยแรงแรงแรง
ไฟ
หายแล้วครับ ชุบทีครับ
อ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ skill หน่อย skill หน่อยเร็วพี่ใช้ skill ไม่ได้มันไปอีกแล้ว
เอ้ย
จะช้าเลย
ดูมันทำหน้าตาไอ้หุ่นยนต์โอ้โหอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไงลูกไฟไอ้ลูกกดๆอ่ะ
หลบหลบหลบดีๆมาทางนี้
ลูกนี้หลบง่ายพี่ลูกนี้หลบง่ายอันนี้หลบง่ายต้องทำ
เออดิจิตอลดิจิตอล
damage ตรงนี้แหละ เข้าไปตีได้นะรู้ป่ะ
พี่ก็ว่างแล้วว่ะ โอ้โหเข้าไปตีได้ โอ้พอเลยยกเลิกเลยตีไกลอะดีแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยปืนไฟปืนไฟ
แข็ง
ผมแต่งมาชุดใหญ่ หลบหลบหลบ เอาไอ้หลบมันให้ไปรับ
เมื่อไหร่แม่งจะโดนวะ โอ้ยแย่
โอ้ตีไม่โดนว่ะ
โอเคอุ้ย
โอเค ต้องลองวัดดูโอ้ยตีได้นี่หว่า
มันตีได้พี่
อู้ร้อน
โอ้ยเต็มเต็มโอ้เราไม่ติดยอด
โอ้ยร้อน ร้อนยุงเบย
เมื่อไหร่ลูกไฟจะมาเนี่ย
เอาลงมาเร็ว
เราเล่นด่านนี้นานแล้วนะเนี่ย
ขมวดคิ้วขมวดคิ้ว โอ้ โอ้ใครจะตายแล้ว ตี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  เฮ้ยพังแล้วเว้ยเออพัง
ยัง
อ้าว
เลยได้เลย
ปักแฮมึงเนาะ โอ้โหกูก็ร้อนอยู่นั่นแหละ โอ้ยกินยากันเลย ง่ายแล้วครับ เออโอ้เอาสำลักตา
ปุรุงปุงปุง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 
เอ้ยมันเอาเจ้าหญิงไปแล้วโอ้โหดูมัน
อ้าวโห ลากไปกับ
อ้าว
สมน้ำหน้ามึงอะ
ไอ้นี่เดี๋ยวเราพบอะไรบางอย่าง
เจออีกแล้ว
เย็ดสอดไปครับมัน
เดี๋ยว
อ้าวโอเคโอเค เอ้ยกล้อง
อ้าวใครเอา
หมดแม่มเลย
ใช่ เดี๋ยวผู้ใดวะ
ส่องมองโอ้โห
อ๋อตีองค์นึง
เอ๊ะ เฮ้ยตัวอะไร
ตัวเหี้ยวะเอา
โอ้โห
ใจเย็นนะเดี๋ยวเรากำลังมาช่วยแล้วนะเจ๊
เย็ดเย
เฮ้ยยอด่เยี่ยมครับตอนนี้เราหา สิ่งของล้ำค่าไปแล้ว3 อย่าง
เราต้องไปแล้วเนี่ย
เราจะได้ผ่านด่านสักทีนะครับ
เฮ้ย โอเคอัพ skill ก่อน
ไปนอนไปท่าเรือไปท่าเรือ
ท่าเรือดิ
ไปครับเราตอนนี้เราต้องไปท่าเรือแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่แวะซื้อยาแป๊บนึง
เออใช่
ซื้อยา
ไปเลย
นี่พี่ตรงนี้ไง
นี่ร้านขายของโอเค
รัดเลย
โอ้โหขาดไม่ได้ครับขยา ซื้อมาเยอะเลยนะ ซื้อเอาซื้ออีกซื้อตั้ง5 ขวดออกมันได้แค่5 ขวด เออซื้อให้หมดเลย5 ขวดแองกี้เบิร์ดนี่ทำอะไรวะเนี่ย
ไป
อีกขวดหนึ่งโอ้ตังค์จะหมดแล้ว
ตังค์จะหมดแล้วพี่
ตังค์เป็นหมื่น
เฮ้ย เรายังมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวไปต้องไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์อีกนะ
โอ้
เอาไว้เพื่อหิวไง
ใช
ย
่
เออต้องซื้อแฮมเบอร์เกอร์ก่อนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไม่ใช่ละพี่ไม่ใช่ละ
อ้าว ไม่ใช่ร้านนี้โอเคเปลี่ยนอันนี้อะไรเนี่ย
ปิดร้าน
นักเวทไง
เวทบวก 10
โคตรโหดอ่ะเออบวกสี่อ่ะโอ้ ยิวจะแรงไปไหน
โอเคไป เร็ว
เฮ้ย
เอ้ยชิบหายแล้วกดผิด
สู้กันเองว่างั้น
อ๋อ
มาดูกันหน่อย
อ๋อ
มันต้องดวลกันแล้วแหละจังหวะเนี้ยเอาละเว้ย
เอาไว้เอาไว้
เราต้องกำจัดตัวที่อ่อนแอก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยจะตายครับโดนตีชุดเดียวครับปะโหล้
โอ ย
ไม่โดนไม่โดน
ตี
เชียร์ให้แข่งโอ้โหดูมัน
เดียวใหญ่แฟนช่วยด้วยเอาพี่โดนก่อน
เอาไปก่อนก่อนไปก่อน
เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เกรียนแล้วพวกมึงเกรียนแล้ว
เอาพี่โดนก่อน เอาพี่โดนก่อนเอาพี่โดนก่อน เอาพี่โดนก่อน
เฮ้ยไม่ได้หรอก ตายไหม ล้ม เฮ้ยตีทีหนึ่งมาเถิดดู เอาเว้ยจะรอ
แต่มี skill ครับ
นี่จับพุ่ม
โอ้ยมันไม่โหด
โอ้โหชุดเดียวโอ้โหโย
พี่น้องตีแรงกว่า
โย จ้า โอ้โหเลยซื้อขนมปังก่อนเลย ซื้อสักอันไหม
โอ้กระบองแม่งสุดยอดอ่ะ
ไอ้จะหมดแล้ว
อ่ะอ๋อนี่ไงเนี่ย
อะไร 5 บาท
โอ้ยอันละ 15 บาทเองซื้อยาวๆเลยลบทีละคนเถอะนะ
ผมก่อนอ่ะ
อ่ะโอเค
5 อันเลยอ่ะ
เอาเต็มที่โอ้โหหมดตูดเลยน่ะ หัวมั่ง ตังเยอะ
ไปไปไป
โอเคไปเรา พร้อมแล้วนะครับไอ้นี่มันเป็นพ่อค้าได้ไงวะเนี่ย
มันโจรชัดๆเลยเนี่ย
ต้องวิ่งยาวเลยครับเนี่ย
นี่เราก็เล่นมันร่วม8 ปีนะครับ
มากันเลยเร็ว
ถึงแล้ว
เลยกันเลยเร็ว
จากของ3อย่างโอ้ยเจอสักที
ไปได้ยังไปได้ยังมึงให้กูไปแล้วนะ
เออเนี่ย3 อย่างแล้ว let's go
Let's go ไปไหนอ่ะ
โอเค
โอ้ชอบไอ้นี่ว่ะ
500นี่
โอ้ยนี่เป็นเรือ Going Merry
โอ้โห
โอ้โหแล้วมึง
ทำอะไรเนี่ย
ได้แล้ว
เมาเรือนะเนี่ย
เจอลูฟี่ไหมเนี่ยฮะ
หายแล้วข้างบนเอ้ยของกินเก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ก่อนเลย
เอาเก็บเลยนี่ไงว่าแล้ว
เอ้ยโจรสลัด โจรสลัด
ถ้าไม่เก็บ
ที่ไหนอะทำไงฮะถึงจะตีมันได้
โจรสลัดเราพบโจรสลัด
ตีประตูอะ
มาแล้วโจรสลัดโอ้โหนินจาฮาโตโร่
โลมาตรงนี้ฮะ
ทำไงอะ
ตีมันตีมันสิตี
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
ผมอยู่ไหนเนี่ย
เอาว่ะมันว่ะ
เอาไป ตัง
เรือโจรสลัดโจรสลัดบุก
เฮ้ยนี่แมนมาเก็บเร็ว
โอเคมา
มาอ่ะมาอ่ะ
แล้วเราไม่มีปืนใหญ่ว่ะ
อันนี้มันจะยิงไกลระวัง
อุ้ยอุ้ยหลบหลบดีดิ
นี่มันมาแล้ว
โอ้โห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 ลุ่มคูดาวไงวะเนี่ย ยิงข้างๆน่ะไม่ลูกขึ้นฟ้าวะ
แอบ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 
นี่
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมันมาข้างเนี่ยไม่กลัวแล้ว
มาชูไม้ชูมือแบบนี้ มาเลยนินจาฮาโตโร่
ทางไงทางไง
ปล้นเรือผิดแล้ว
ดาบได้อีกเลย
โอ้ยโอ้ยเอาเว้ย โอ้ย เอ้ยมันเป็นกิ่งท่อนไม้ว่ะ ยาวๆไป อ้าวเรือล่ม
งั้น
โอ้ย
เอออ้าวเฮ้ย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 
เอ
เฮ้ย
เรืออะไรวะนะ
มาได้อีกนะ
อะไรเนี่ย
ไอ้เหลิง
เฮ้ยพั่ว
อ้าวเก็บทำไม
มันให้เราเก็บพั่วว่ะ มันให้เราใช้พั่วนะครับ หาอะไร
เอ้า <laughs> น่ารักว่ะพี่
ขุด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 มันให้ขุดหาอะไรสักอย่างนั่นแหละ
โอ้โหนิ้วจะเจอไหมคุณอย่างเงี้ย
<laughs> โหพี่นกไปข้างหน้าเดินหน้าประเทศไทยต่อ
โอเคเดินเดินหน้าอู้
โอ้เจอ
โอ้ยนี่
ตกใจ
ได้ไง
ไง
อู้ลงก่อนเลย อ๋อตายไป
อ๋อขุด
โอ้ยมีทรายดูดอย่าลงไปอย่าลงไป
วิ่ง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 
อู้ตกใจแมงป่องโอ้โหตีทีเดียวตายเลยโคตรโหด
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
โหด
อ้าวอุ้ยมันแทงเท่เหรอพี่
<laughs>
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
เอากดแปลงร่างทำไมครับ โอ้มันป่องโหดว่ะ โอ้ตีทีเดียวตายเลยแรงมาก
อะไรวะหมดแล้ว
อุ้ย ป่องโหดมันทีเดียวตายแล้วเนี่ย
กลับไปอีกกลางเหมือนเดิม
เฮ้ยมีตวง
เอาใครก็แปลงร่างอ่ะโอ้อีกแล้วโอ้ยเรื่องของผิดหยิบดู
นี่นี่
ไอ้ผมได้คิวก็คือผมอุตส่าห์แทงกันนะ
นี่ โอ้
เอาเหี้ย
ว่ารู้แหละพวกเนี่ยไว้ทำอะไรนั่นไง มันดูด อย่าลงไปเลยลูกมาให้พ่อตีเก็บเวลซะดีๆ เฮ้ยไปเถอะเนี่ยเมื่อไหร่มันจะได้ไปวะเนี่ย แล้วมึงลงไปทำไมครับตรงนั้นอ่ะ
พูดว่า
เอ้ยกดมาวิ่งมาวิ่งมา
ให้กูว่า เอ
อุ้ย
โอ
ตัวอุ้ย้อุ้ยหายแล้วหายแล้วบอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าโล
ย
นั่นไง โดนตดเขาแล้ว
พูดอะไรอ่ะ
อ๋อนี่เหลือตัวนึง
อ๋อมันให้เราตีให้หมดโอเค ตีกันจะโกงสักหน่อยโอ้โห
ตรงหวิน
แดกหัวกูแล้ว ตายตาย โอเค
ต่อกันเลย
แมงป่องแมงป่อง นี่มันดินแดนอะไรครับเนี่ยทะเลทรายซาฮารานี่หว่า ทะเลทรายซาฮาราเฮ้ยเฮ้ย นะ
จบละ เฮ้ยมวยไทย
เฮ้ย
มันเป็นมวย
เฮ้ยไอตัวตุนไอตุน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เน่าเต่าอุ่นอุ่นฮะ
โอ้โหแรงนะเนี่ยเฮ้ยต้องขุดหรือเปล่าวะอ๋อออกมาแล้วหมัดมวยหมัดเมาอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเลยไอ้กล้วยทอด
มันตัวอะไรกันเนี่ย
แรงเต่าทองไงวะ
ไอ้กล้วยทอดไอ้กล้วยทอด
เต่าทองผสมตุน
นี่ต้อง
นี่ต้องฟงหวินโอ้โหไม่ทันแล้วครับ
ฟงหวิน โอ้ยอมแพ้เลยเป็นไง
ตายตายยกลงข่าวไปแล้ว แป๊บนึงโอเคไป แมงป่องเยอะมากเลยนะครับดูจาก
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหมากันเต็ม หายแล้ว
ต้องใช้ skill แล้วล่ะ
หายแล้วมากันเต็มเลย skill ด่วน โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
แล้วมันมุดทีเดียวพร้อมกันด้วยนะ
โอ้โห
จะเอาอะไรไปหลบเนี่ย
โอ้น้ำตาไหล น้ำตาไหลยกธงขาวเอาดูมัน
ทุบแม่งเลย ทุบแม่งเลย
อุ้ย อุ้ย
ตีเลยตีเลยดูเลือดตัวเองนะครับนักเรียนกินยาด่วนโอเค อ้าวล้ม
ถ้าเริ่มหมดมันจะกินยาให้เองพี่ไม่ต้องกินยาเลย
ใช่เหรอวะ
ใช่พี่ผมสังเกตมาหลายทีแล้ว
โอ้
ก็อาจจะไม่ใช่ทุกครั้งก็ได้เป็นไป
ทุกครั้งจนกว่ายาจะหมดอ่ะ
ตีมันเนี่ย ชอบมุดดิน เอายกธงขาวเฉย
โอ้ ใกล้แล้ว
เอ้ยชิบหายแล้วกินหัวกูแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เอ้ยจะลงไปทำไมล่ะ โอเคมา เสียงอะไรวะ
แล้ว
เออยู่นั่นอ่ะ
ขุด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 แอบขุดครับแอบขุด
มีอะไรเนี่ย เอ้ย
ไม่พวกมาทำไมเนี่ยผมสงสัยมากเลยเนี่ย
มาก่อน
พวกขุดแร่เนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสมุไรเว้ย
ไม่ทำไม่ได้
สมุไรทะเลทรายเนี่ย
ดาบใหม่แน่นอนอันนี้ต้องเป็นอาวุธใหม่
โอ้เป็นโหดโอ้ไอ้ตุ่นมาอีกแล้วไอ้ตุ่น
ผมไม่ใช่ดาบใหม่แล้วพี่
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ มานะพาเพื่อนมาด้วย มาตัวเดียวก็พอพาเพื่อนมาด้วยอย่างนี้
รัวๆครับ
นะครับ
วางเลยวาง skill ยาวๆเลย
เซกุนครับอยู่เซกุน
Angry Bird นี่มันช่วยทำอะไรวะเนี่ย
แก้เองดีกว่าอีกโอ้โห แก้กูมา เอาแก้กูมา
ไม่ได้แยกหรอกครับ
ให้ตัวอะไรมา
นี่หวด
มาอะไรก็ไม่เห็นเพิ่มอะไรเลย
หวดหวดหวด เพิ่มความแอบเบล ให้ 20% เฮ้ยเดินมาข้างหน้าเถอะนะ เร็ว
เวลามันจะยืดเยอะนะครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ยขุดขุดพอขุดมันจะกระเด็นเดี๋ยวนะ
อย่าขุดเลยตีมันนี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้มาอีกแล้วไอ้ตุน
โอ้โหมันเอาระเบิดมาด้วยเลยคุณ ใช่หรือเปล่า
แม่งเอา เนี่ยเจอว่านี่เอา
คุณชวนหรือมอร์นิ่งครับ
กระโดดกระทืบ
นี่เอา
ไปอัพเวลไม่ต้องใช้เลือดเลย
โอ้ ตาเป็นคนดีเลยตาเป็นคนดีอุ้ยนี่
โอ้โหโดนระเบิดมีระเบิดด้วยใครวะเนี่ย ร้องไห้น้ำตาน้ำเตอไหล โอเค นี่ ขออยู่ตรงนี้ก่อน ล้มสิ เฮ้ยขอเถอะ โอเค
มันให้มาทำอะไรวะให้หมาก็สู้ไม่ได้ให้หมาก็
มันอาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ที่เราต้องใช้
นะ
ก็เป็น
โอ้โห
คงจะ
ได้นะครับ
รู้สึกว่ามันกว้างๆแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ
ว่าอะไรครับ
โอ้โห โดนระเบิดอีกแล้วว่ะ
คุณจะคิดครับ
ไม่ใช่ครับ
skill รัวๆครับ
คุณว่าไงครับจังหวะนี้ครับ
รัวๆครับเร็วๆครับ
จังหวะนี้คุณว่าไงครับคุณจะคิด
ครับ skill รัวๆเลยครับ ผมยกตรงขาไปแล้วครับหนึ่งคน
โอ้จังหวะนี้ครับมวยไทย
โอเค
เอ้
70%ครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
ย 17แล้ว17แล้ว
พวกเอาซ้ายครับ
โอ้
โอ้ยมัน
ยเดี๋ยว
ธนูไอ้บ้านี่
เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย
เอ้ยเอาหน่อยหน่อย
ยกตรงข่าวไปเย้ โอ้โหบาทหนึ่งคุณนี่ก็ยังจะ
<laughs>
มาแล้วครับยุคอ้าวนี่
มาแล้ว
โอ้มียานอวกาศ
มัน
อยู่ในยุคไหนเนี่ยไอ้บ้า
โอ้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวหล่น
มันมี อ๋อไอตัวนี้ไอเกมมันมีเกมหนึ่งผมเคยเล่นนะ
เกมอะไรวะ
มันชื่อเกมอะไรไม่รู้มันนะไอตัวเนี้ย
โอเคครับผมรู้แล้วครับเราต้องทำยังไงมันนะครับ
นั่นไง
อ้าวชิบหายแปลงร่างแล้วลงไปข้างล่าง เฮลิคอปเตอร์ ไปด้วย
แล้วผมขอเถอะ
โอ้ไม่ทันแล้วครับผมมือไวมากนะครับ มีปืนด้วยโอ้โหเอเลี่ยนหัวขาด
สุดขอบฟ้ากันไปครับคุณผู้ชม
อ้าว
มันมาอีกแล้วมันมากับหิน
ง่ายแล้ว
จะบอกนะเต้เข้าสร้างบริมิตกันก็คือไอ้นี่มันเป็นคนสร้างใช่ไหม
แล้วทำไมมัน
เอาเย็น
โอ้โหตีไม่ได้
มันไงพี่ต้องใช้โควิดอย่างเดียวละ มันไง
โอ้ยเก็บไว้เก็บที่แปลงร่างไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับ
ใช้ไปหมดแล้วครับ
เพราะว่ามันใช้โควิดได้นะครับจังหวะนี้
โอ้ยมันทุบหัวว่ะ
นี่ครับโอ้โหท่าเตะ
ตบหัวแล้วลูกสั่งเลย
ท่าเตะครับนี่ครับนี่ครับไม่ดูครับ
โอเคเรียบร้อย
คอมโบคอมโบคอมโบ
คอมโบดิ ตีต้นกระบองเพชรเล่นเนี่ยหายมีอะไรทำแล้ว
เดี๋ยวนะโอ้
โอ้กูบอกแล้วให้มึงเก็บกันไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้ชุดใหญ่
โอ้
โอเค
จะบอกนะที่มันให้เก็บอันนี้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
เฮ้ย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 
เอ้ย ผมว่าพี่ต้องขึ้นไปข้างบน
อ๋อขึ้นไปข้างบนเลยโอเค
เอ๊ะขึ้นไปตายฮะ
โอเค
เดี๋ยวครับมีคนมารับเราขึ้นไปแล้ว
เราไม่ต้องเดินกันอีกแล้วนะครับโอ้โห
แล้วนี่มันคืออะไร
อ๋อยอดเยี่ยมกระเทียมพริกไทย
โอ้ยโอ้ย
ไม่นะครับ อ้าวแล้วกูแปลงร่างทำไมเนี่ย
อ๋อพี่ต้องใช้ยิง
พังกำแพงพังกำแพง
ไอ้พวก
ยิงพี่ ยิง
หายแล้ว
โอเค
โอ้งานเกิดแล้วกูแปลงร่างทำไมเนี่ย
ขุด
ของผมมันเหลือตั้ง5 อัน
ยาก่อน เฮ้ย ไปไหนเนี่ย โอ้ดูการเดินทางของเรานั้นอาจจะยากลำบากมากครับอ้าว
ช่วยไหมครับคุณบินนะ
ยังไงเนี่ย
อ้าว
อ๋อเจอตีบอสเลย
ได้ที่ได้
คนละตัวคนละตัวอ๋อไม่คน
มีคนบุกมีคนบุกมีคนบุกลุก
ไม่
โอ้มาเยอะโอ้กระจอกเนี่ย โอ้กระจอกกินกันมาเยอะว่ะโอ้มกยเลยมากันเยอะ
โอ้โห
มากันเยอะมากันเยอะโอ้โห หายได้เยอะมาก
โหตังค์เป็นแสนนะ
ปั๊มตังสบายเลยอ่ะ คิวด้วย
ไงครับตอนนี้ตัวผมอยู่ไหนครับเนี่ย มองไม่เห็นตัวเลย
กด F1 กด F1
เฮ้ยไอเนี่ยกินก็ไปดิ ผลไม้
โอ้ยปั๊มไม่สบายเลยเนี่ย
โอ้โหล้มอยู่นะโดนมันยิงล้มนี่แหละ โอเคโอ้เลือดเต็มแปะนะฮะ
เฮ้ย นี่ไง
เก็บไป
นี่ไงให้ไปแปะเอา
อุ้ยตกใจ
โอเค
นี่ครับ
ไอ้เจ้า โอ้ยนัก
มันสบายใจเลย
ผมแปลกใจทำไมมันต้องนั่งที่โถส้วม
กล้ามนักกล้าม มันนั่งขี้อยู่
มันมาแล้ว
อ้าว ทำไมมึงเมินกันอย่างนี้
เอ้า
อ้าว อ้าว
เล่นอะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยต้องหนีใช่ไหมพี่
ง่ายนะครับ
กลับไปทางเดิมครับ
ง่ายแล้ว ทางเดิมครับโอ้โหเร็วๆเลยง่ายแล้ว ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ง่ายแล้วครับยิ่งง่ายแล้ว เฮ้ยเร็วๆไปทางนู้น
เดี๋ยวช่วยคมก่อนไหมเนี่ย
อุ้ย ไม่ช่วยแล้วครับ
เอ้ยเอาได้แล้วจะ
ช่วยไม่ได้แล้วครับ
เดี๋ยว
อะไร
ง่ายครับนี่ยังไงเนี่ย
ยกจุดวงกลมปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตรงนี้ตรงนี้
อะไรกัน
โอ้ยงานเกิด อ้าว
เดี๋ยว
ยังไง
โอ้โห
โอ้สว่าง ชิบหายตายอีกแล้ว
โอ้